วิธีการดูเม็ดมังคุดข้างในโดยยังไม่ต้องปอกเปลือก เราเคยทำคลิปเฉลยไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนและเมื่อหลายปีก่อนโน้น คราวนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ แต่เราจะไม่ปอกให้ดูจะให้เพื่อนๆไปลองปอกดูเอาเอง เคล็ดลับง่ายๆในการดูเม็ดมังคุดข้างในโดยการที่เรายังไม่ต้องปอกเปลือกออกมา เราสามารถดูได้ทางไหนเอ่ย ทางไหน เราสามารถดูได้ทางก้นมันนี่ละจ้า ดูว่ามีกี่กลีบ และเม็ดข้างในมันก็จะมีเท่าจำนวนนั้น เพื่อนๆลองไปสังเกตแล้วก็ไปดูนะจ๊ะ นี่จ้า ดูตรงนี้นับไปเลยว่ามีเท่าไหร่ เม็ดข้างในก็จะมีเท่านั้น